ครับหม่งสกัดไว้ จังหวะ2เป็นดิออนคู ออกมาทางขวาอาครับโล่งเลยครับสุพนัทได้เปิดมาลูกนี้เสาสองทิ้งตัวล้มลงไปแล้วผู้ตัดสิน เป่านกหวีดแล้ว ชี้เป็นจุดโทษครับโอ้โห จุดโทษของบุรีรัมย์ครับนาที116
ผู้เล่นของอุทัยธานีนี่ก็เข้าไปประท้วงเลยครับบอกว่าไม่น่าได้ครับ แต่เช็คไม่ได้ด้วยครับอย่างที่บอกว่าไม่มี VAR ครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนี้
โอ้โหแฟนบอลในโบกมือกันลั่นเลยครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ
เดี๋ยวดูอีกทีนึงครับคือมุมนี้ผู้ตัดสินอาจจะมองว่าภัทรพลกลางโสภานี่มีไปใช้มือดึงนะครับแต่เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงครับ คือ
ยังเห็นไม่ถนัดนะครับจากมุมนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวดูมุมนี้นิดนึง
อาจจะมีมือนิดนึงถ้ามุมนี้ครับ
มีมือเป็นเหนียวไว้หน่อยครับ ภัทรพลกลางโสภา ผู้สิงห์ก็เป่าให้เลยครับแล้วดูมั่นใจด้วยครับ เงินครับก็เดี๋ยวจะให้ยิงจุดโทษครับ เป็นดูบูย่าครับ เอาครับ เดี๋ยวดูว่าจะ ขึ้นนำได้หรือเปล่า กินเวลาไปเยอะเลยครับนี่2 นาทีกว่าแล้วครับ
ถ้าเข้าก็จะเป็นประตูที่2ของเขาในเกมนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นประตูที่ทำให้บุรีรัมย์ผ่านเข้ารอบเลยครับ
ดวลกับอนิรุทธนายนาครับผู้รักษาประตูของอุทัยธานี ลอนซาน่าดูบูย่าครับกองหน้าชาวกินี ผู้สินป่ารวีแล้วครับ วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูไปครับเอาละครับบุรีรัมย์ขึ้นนำ2-1ครับยิงได้ในนาที119เลยนะครับ
ก็เป็นประตูที่ทำให้บุรีรัมย์เองก็ชิงความได้เปรียบเลยครับกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับซึ่งก็ต้องดูว่าจะทดกี่นาทีเลยครับสำหรับผู้ตัดสิน โอ้คลายความกดดันได้เยอะเลยครับประตูนี้ของบุรีรัมย์ครับดูบูย่ายิงไปทางขวาครับส่วนอนิรุทธนี่พุ่งผิดนะครับ อนิรุทธนี่พุ่งไปทางขวาเช่นกันครับ
ถือว่ายิงดีครับจังหวะนี้
2-1เลยครับบุรีรัมย์ ขึ้นนำอุทัยธานีไปครับ